สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะจ๊ะ วันนี้กูจะมาสอนวิธีและเทคนิคการหารนะสำหรับพวกมึงไม่ว่าจะอยู่มต้นหรือมปลาย ถ้ามึงบอกว่าเออเวลามึงเจอการหารอย่างเงี้ยสองหารเจ็ดส่วนสองเนี่ยมึงงงว่าเอ้ยเฮียกูต้องตบอะไรขึ้นข้างบนลงข้างล่าง มึงฟังนะกูจะสอนเทคนิควิธีนะ ง่ายๆสั้นๆ ได้ใจความมากๆนะจ๊ะ โดยเฉพาะน้องมต้นนะมึงมีประโยชน์มากๆกับมึงเลยดูนะสอง ถ้าอย่างเงี้ยมันจะงง มึงเปลี่ยนก่อน นะ เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนให้กลายเป็นสอง หาร เจ็ดส่วนสองโอเคเนาะ ถ้ามันมีหารหลายๆชั้นนะ ถ้ามันมีหารหลายๆชั้น เปลี่ยนจากหารเนี่ยที่มันมีหลายๆชั้นเนี่ย นะ ให้กลายเป็น สัญลักษณ์หารเฉยๆ อันนี้เทคนิคเลยนะ เทคนิคเลยนะ เปลี่ยนมาก่อน จากหารที่หลายๆชั้น เปลี่ยนเป็นตัวหารเฉยๆ แล้วไงต่อ แล้วเปลี่ยนจากหารเป็นคูณสลับเศษเป็นส่วน จากหารเจ็ดส่วนสองก็เลยคูณสองส่วนเจ็ดถูกปะล่ะนะเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยได้เป็นสี่ส่วนเจ็ดเห็นปะง่ายไหมง่ายนะ เพราะฉะนั้นเทคนิคเลยนะ ทุกครั้งที่เวลาเจอหารซ้อนกันหลายๆชั้น เปลี่ยนเป็นตัวหารแบบ สัญลักษณ์ โอเคเนาะอ่ะเรามาลองดูข้อนี้เหมือนกัน อ่ามีเจ็ดส่วนสองหารสามส่วนสี่ต้องทำไงเอ่ย ต้องเอาเจ็ดส่วนสองมาหาร สามส่วนสี่โอเคไหมแล้วไงต่อ สลับเลยหารคืออะไร เปลี่ยนเป็นคูณสี่ส่วนสามเนาะเพราะนั้นทำไงเอ่ย ก็ได้แล้วเรียบร้อย ตึกตึก ตัดการเหลือสอง เจ็ด สอง สิบสี่ คูณ เอ้ยสิบสี่เรียบร้อยหารสามโอเคเนาะ โอเคนะเพราะฉะนั้นเทคนิคถ้าได้อะไรจากคลิปนี้คือ เปลี่ยนจากหารเวลามีหลายหารหลายๆชั้น เปลี่ยนให้มันกลายเป็นตัวสัญลักษณ์หาร แล้วเปลี่ยนหารเป็นคูณสลับเศษเป็นส่วนนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งรีวิวช่อง Mister Phoops ด้วยจ้ะ